เมนูนี้นะครับเป็นเมนูเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ซึ่งจะเป็นรหัสผ่านที่เราใช้ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าจำได้นะครับ เวลาเราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็จะคลิกเมนูเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็จะพิมพ์อีเมล ที่เราใช้สมัครไปในตอนแรกนะครับ เข้าไป จากนั้นเราก็จะกรอกรหัสผ่านตรงนี้นะครับ รหัสผ่านตรงนี้แหละครับ ก็คือตัวที่เราใช้ในการตั้งค่าตรงเมนูเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราต้องการเข้าไปนะครับ รหัสผ่านใหม่นะครับ เช่น แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วเราก็กดเปลี่ยนรหัสผ่าน เมื่อเรากดเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะสามารถ ใช้รหัสผ่านตัวใหม่นี้นะครับ ในการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้นะครับ